จุดเริ่มต้นทำไมถึงเข้ามอนี้
เรารู้สึกว่าเราซื้อน่ารักทุกคนเลย แล้วตารางเรียนเราชิวๆหลับตาเรียนดีใจมาก
อ่า หลับตาเรียน
ดีใจมากมากมากเป็นไปได้ก็คือเข้าไปเช็คทุกวันเลย
อ่ะก็คือใช้ทุนขงจื่อก็คือใครก็ได้ใช่ปะขอหรือว่าจำเป็นต้องแบบมีสิทธิ์อะไรหรือเปล่าหนาวหีเอ้ยหนีห่าว
อืม เอ้ย 你好
ต้าเจียห่าวสวัสดีค่ะ punnuad ค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ เราชื่อว่านะคะ
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เรียนอยู่ 北京语言大学ว่า Beijing Language and Culture University ค่ะ
ว้าววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำทุนขงกันว่ายื่นยังไงอะไรยังไงก็คือจะให้ว่าเล่าเลยว่าจุดเริ่มต้นทำไมถึงเข้ามอนี้
ก็คือว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนอะไรหนักๆอะถ้าให้เปิดหนังสืออ่านห้านาทีก็ง่วงแล้วอะก็ไม่ไหวอะแล้วแบบสมองเรารู้สึกว่ามันรับอะไรหนักๆไม่ได้ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เราก็เจอมหาลัยเนี้ยเพราะว่ามันเป็นมหาลัยภาษาใช่ไหมเราก็แบบเออเข้าท่าว่ะว่ามหาลัยเนี้ยมันเรียนแค่ภาษาใช่ไหมแบบส่วนใหญ่เขาจะแบบสอนการ
การสอน
การสอนจีนอะไรแบบเนี้ยเน้นเป็นหลักเราก็แบบโอเคเออน่า
อ่าฮะ
work เนาะเราไม่ต้องเรียนคณิตศาสตร์ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเรียน
วิชาการ <laughs> ยังไม่ได้เรียนเลยอะแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วเออ
เรียนแบบธุรกิจ อะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันหนักไปสำหรับเราเราก็เลยโอเคมอเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับเรา
ขนาดคนเก่งๆนะคะเนี่ยพอทีนี้รู้แล้วว่าจะเข้ามอไหนแล้วก็ทำไงต่อ
เรารู้แล้วอ่ะเราก็เข้าไปในกลุ่ม ซี ไอ เอส Scholarship ในกลุ่ม Facebook ก่อนเลย แล้วเราก็เริ่มหาข้อมูลในช่อง Search ในกลุ่มก็หา keyword ของมอนี้ แล้วเราก็ค่อยๆหาข้อมูลไปเรื่อยๆคือส่วนใหญ่ข้อมูลของมอนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น มันก็มีบ้าง ส่วนใหญ่เราก็ถามอาศัยถามรุ่นพี่ที่เรียนมหาลัยนี้
อ่า
แล้วก็ถามรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ยื่นทุนด้วย
แล้วแบบว่าก็ใช้เอกสารยื่นทุนถูกไหม
ใช่
ใช้อะไรบ้างคะหลัก
ก็อย่างแรกเลยที่เราต้องเตรียมคือเราเตรียมขอทุยเจี้ยนซินหรือว่าจดหมายรับรองจากสถาบันขงจื่อก่อน
ๆคือตอนแรกก็ดูว่ามหาลัยนี้เข้าไงแล้วก็ดูว่าต้องใช้ทุนอะไร
ใช
อ่าก็คือใช้ทุนขงจื่อก็คือใครก็ได้ใช่ป่ะขอหรือว่าจำเป็นต้องแบบมีสิทธิ์อะไรหรือเปล่า
่ อืม ไม่ก็แค่แบบว่าใช้คะแนน เอช เอส เค อย่างต่ำสี่ต้องมี
อ่า
เอช เอส เค เค จงจี
อ่าฮะโอเคโอเค
แล้วเราก็เลือกที่จะยื่นทุนขง
มีเอกสารอะไรกันบ้างคะ
เอกสารอย่างแรกที่เราต้องเตรียมก่อนเลยนะคะ ยื่นขอทุยเจี้ยนซินหรือจดหมายรับรองจากสถาบันขงจื่อก่อนมีอะไรบ้าง
อุ้ย เจียนซิน
หนึ่ง ใบรับรองการเป็นนักเรียนนะคะ ฉบับภาษาอังกฤษ สอง ใบเกรดนะคะ ถ้าตอนนั้นที่เราขอก็จะเป็นห้าเทอมใช่ไหมคะ เพราะว่าเทอมที่หกเรายังไม่จบ สาม นะคะ เป็นสำเนาผลสอบ เอช เอส เค กับ เอช เอส เค เค ค่ะ สี่ นะคะ เป็นใบแนะนำตัวเองค่ะ เราจะเขียนใน Word นะคะ แล้วก็ส่งผ่านเมล ก็เขียนแนะนำตัวเองว่าเราทำไมอยากยื่นคณะนี้ อยากยื่นมอนี้ แล้วก็แนะนำตัวเองสั้น
ประวัติการเรียนภาษาจีน
ๆเราก็ต้องเล่าประวัติการเรียนภาษาจีนนะคะ ก็ใส่ไป แล้วก็学习计划ก็คือแผนการเรียนนะคะ ใส่ไป ห้านะคะเป็นจดหมายรับรองจากอาจารย์สองท่านนะคะ จากคุณครูที่โรงเรียนเราก็ได้ค่ะ ก็ไปให้เขาเขียนให้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นฉบับภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนเท่านั้นค่ะสองคน
บ้านขอใครบ้างอะ
ก็ขอครูจันทากับเจรซือ
กับ อ่าก็เออขอครูเราซื้อที่โรงเรียน
ใช่แล้วโรงเรียนเรามันเป็นสถาบัน
ขงจื้อ
ขงจื่อ
ขงจื่อใช่ไหม
เขาเรียกอะไรไม่ใช่สถาบันนะคะ มันเป็นห้องเรียนขงจื่อ
อ่าฮะ
โรงเรียนของเราใช่ เราก็ปั๊มตาประทับของโรงเรียนเราค่ะ แล้วก็ส่งไปให้ทางสถาบันขงจื่อจุฬาค่ะ ให้เขาออกใบทุยเจนซินให้ ต่อไปนะคะ พอเตรียมเอกสารทุยเจนซินเสร็จแล้ว พร้อมยื่นหมดแล้วนะคะ เราก็มาดูเอกสารที่ใช้ยื่นในเว็บไซต์นะคะ cis dot chinese dot cn นะคะ
ไอ้ยะ
อย่างแรกที่ต้องใช้นะคะก็คือผลสอบ เอช เอส เค กับ เอช เอส เค เค ค่ะ เราก็จะสแกนนะคะ อัปโหลด
ก็คือเขาต้องแบบต้องใช้ เอช เอส เค เค เลยแบบบังคับอะไรเงี้ยว่าต้องมี
ใช่ค่ะ ทุนขงจื่อบังคับว่าเราต้องมีผล
อ๋อ ต้องมีเอช เอส เค เค
ใช่ค่ะยังต่ำจงจีด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวเราทำคลิปแยกนะคะว่าสอบ เอช เอส เค เป็นไงบ้างไปฟัง
เราติดตามนะสองค่ะ ใบรับรองความเป็นนิสิตไม่ใช่นิสิต
นักเรียน
เออ เป็นนักเรียนนะคะ ของโรงเรียนเราก็คือขอจากโรงเรียนฉบับภาษาอังกฤษนะคะสามปพหนึ่งค่ะ
เป็นใบเกรด
เออใบเกรดห้าเทอมนั่นแหละค่ะฉบับภาษาอังกฤษนะอย่าลืม
มีห้าเทอมอ่ะฮะ
เอกสารที่เราใช้ยื่นตอนแรกนะคะก็คือ
ที่แบบ study plan อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีแบบว่าประวัติตัวเรา เราเรียนภาษาจีนมานานขนาดไหน เรื่องราวระหว่างเราภาษาจีนเฉยฉีจี้ว่า
ทำไม แล้วก็ทำไมถึงอยากเรียนอ่า
ใช่ค่ะทำไมอยากเรียนคณะนี้ทำไมต้องมหาลัยนี้ เขากำหนดให้เขียนลงในเว็บไซต์ประมาณ แปดร้อย ตัวค่ะ เกินไม่ได้ด้วยนะ
อ่า
มันไม่ save ให้ ต่อไปนะคะ เอกสารที่ ห้า ก็คือทุยเจียนชินค่ะ หรือว่าจดหมายรับรองจากสถาบันขงจื่อที่เราขอมานั่นเองค่ะ
ก็คือ
หก นะคะ เป็นรูปเรานะคะ เป็นรูปสุภาพที่อัปโหลดเข้าเว็บไซต์ จะเป็นไฟล์ เจ พี จี นะคะ เจ็ด นะคะ จะเป็นสำเนาพาสปอร์ตนะคะ จะเป็นหน้าแรกที่มีรูปเราเลยแปดนะคะ เป็นลายเซ็นเราค่ะ เราจะเซ็นใส่กระดาษแล้วสแกนเข้าไปในเว็บไซต์ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเอกสารที่ต้องยื่นทุนขงจื่อยื่นไปในเว็บ ซี ไอ เอส ดอท ไช
chinese dot cn
โอเคก็คือของตรงมาจากเว็บเลยแล้วก็สมัครช่วงไหนบ้างคะ
ก็คือทุนของปกตินะคะ จะเปิดรับสมัครช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี แล้วก็ปิดรับสมัครช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะทางนี้ก็ต้องคอยตามข่าวกันด้วยนะ
ใช่ ก็คือเพื่อนๆแบบว่าติดมหาลัยรอบแรกอะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วเราก็แบบเคว้งๆกันอยู่
ใช่ ก็คือแบบว่าพอยื่นไปเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะประกาศผลช่วงเดือนเจ็ดค่ะเจ็ดถึงแปดแต่ละปีไม่เหมือนกันนะ ปีเราประกาศช่วงเดือนเจ็ดกลางๆเดือนเลยพวกเราสองคนก็แบบโอ้โหเคว้งมาก
ใช่
จะติดไหมวะ
ของ
จะติดไหมวะ
ของว่านยื่นก่อนอีกนี่แบบปลายเดือนเจ็ดมั้งโอ้โหแบบ
เคว้งอะคือเพื่อนอะติดมหาลัยกันหมดแล้วติดพอร์ตสอบติดรอบหนึ่งรอบสองเราแบบโอ้โห
กลัว รอบสามรอบสี่แล้วมั้งนะใช่ป่ะเออ่
อืมใช
ใช่ก็สู้ๆนะคะใครยื่นก็แบบว่าอดทนไว้อดทนติดแน่นอน
แล้วอย่างมันยื่นได้สองอันดับเลยนะมหาลัยก็คือถ้าเราอันดับแรกไม่ติดเขาก็จะให้เรามาสัมภาษณ์กับมอที่สอง
อ่า โอเคก็คือจบไปแล้วนะคะก็เอกสารก็คือทำตามนั้นเลยใช่ไหมที่บอกแล้วแบบ
ใช่เอกสารไม่เยอะ
แล้วแบบเตรียมตัวไงบ้างคะ
ก็เตรียมใจค่ะยออย่างแรกเราต้องไปทำพาสปอร์ตก่อน
ใช่
เพราะว่าพาสปอร์ตเราอายุห้ามต่ำกว่าหกเดือน
อ่ะ หลักๆก็คือตอนแรกต้องเตรียม เอส เอส เค แบบว่าสอบแต่เนิ่นๆก็คือว่าน่ะเตรียมการดีมากแบบว่าไปตรวจสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหม
ใช่ เตรียมหมดเลยนะ ใบรับรองพฤติกรรมอะไรเงี้ยที่แบบก่อนไป ตอนนั้นแบบโอ้โหนึกว่าจะได้ไปเปล่าค่ะ เรียนออนไลน์อยู่
เตรียมเตรียมเดือนไหนอะ
เราเตรียมช่วงเดือนสองค่ะก่อนยื่น
อ๋อ ของเราแบบเดือนสามเดือนสี่อะไรเงี้ยแบบว่าช้ามากแต่ว่าเราอะไปสอบ เอส เอส เค เค กันล่วงหน้าแล้วก็สอบ เอส เอส เค ให้แบบหาได้เนิ่นๆกันแล้วแล้วพอดีก็ยื่นปุ๊บแล้วก็รอผลใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ พอยื่นเสร็จแล้วก็คือรอ เราต้องหมั่นเช็คเข้าไปในเว็บไซต์บ่อยๆนะ เป็นไปได้ก็คือเข้าไปเช็คทุกวันเลย เพราะว่ามันจะมีเป็นจุดใช่ไหมคะว่าจุดเนี้ยถึงไหนแล้วแล้วมันจะมีตรงมุมขวาบอกเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงอันดับไหนแล้วฮะ
ของอาจารย์ที่เขาจะเขียน ถ้าสมมติว่าเราเอกสารไม่ผ่านหรือเขาให้เราเพิ่มเอกสารอะไร เขาก็จะเขียนเข้ามาว่าเราต้องเพิ่มอะไรบ้าง แล้วเราก็กดถีจีเอาไปใหม่
แล้วแบบยากไหมในการยื่นเอกสารเองแบบไม่พึ่งเอเจนซี่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อเราว่าไม่ยากเพียงแค่ว่าเราอะอาศัยถามรุ่นพี่แล้วหาข้อมูลบ้างก็เรารู้สึกว่าทุนขงสามารถยื่นเองได้ง่ายๆเลยแค่ให้เราซื้อช่วยก็ได้ค่ะเราซื้อช่วยแปลอะไรแบบนี้นะคะหรือว่า学习计划ของเราก็เขียนแล้วให้เราซื้อช่วยเก่าให้แบบนี้ก็ได้เราก็ยื่นเองได้แล้ว
แล้วพอติดแล้วแบบว่ารู้สึกไงบ้างคะ
ตอนแรกเรารู้สึกดีใจมากดีใจมาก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 เพราะว่ามันเป็นมอที่เราแบบว่า
อยากเรียนมาอยู่แล้วเออ
โอเคเล็งเล็งไว้แล้วอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นทำอะไรอยู่อะ
ตอนนั้นเนาะตอนที่ดูผลใช่ไหมตอนที่ดูผลก็คืออยู่บ้านตาเราหมั่นเช็คทุกวันเลยนะแล้วก็แบบคอยคุยกับเพื่อนใน
ใช่
Facebook ทุกวันเลยว่าแบบเออเมื่อไหร่จะประกาศอะไรแบบนี้พอวันนั้นเพื่อนเราทักมาใน
อ่า
Messenger ว่าดูผลหรือยังมันออกแล้วนะวันนี้เรารีบดูเลยพอเราติดนี่คือเราแบบโอ้โหกระโดดกระโดดโลดเต้นเลยอ่ะโอ้โหแบบ
เออมันแบบโล่งโล่งมาก
ในที่สุด
แบบว่าพอทีนี้ได้เข้าไปเรียนแล้วตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงเป็นไงบ้าง
เรารู้สึกว่าเราซื้อน่ารักทุกคนเลยแล้วตารางเรียนเราน่าจะปีหนึ่งอยู่ด้วยมันก็เลยแบบว่า
อ่า เบาๆหลับตาเรียน
ใช่ชิลๆหลับตาเรียน
<laughs> รู้ไหม
นอนอยู่บนเตียง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์เนาะคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูนะคะว่าเรียนออนไลน์ของว่านเป็นไงของเราอะ drop ไงก็เลยแบบว่าพักก่อนเพราะว่ามันเรียนเลขไม่อยากเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยเออ
ใช่เรียนออนไลน์มัน
เหนื่อยใช่ไหม
passion หมดอะหมด
อ่ะแล้วเรียนวิชาอะไรบ้างคะ
ของเรามีเรียนจงเหอก็คือวิชาพื้นฐานพิงลี่วิชาฟังโคหยู่วิชาพูดแล้วก็เยี่ยตู่นะคะวิชาอ่านก็จะเป็นวิชา basic basic สำหรับภาษา
ง่ายๆนะ
ใช่ก็ของเรานะคะอาจจะด้วยปีหนึ่งก็เลยยังเรียนไม่หนักวันหนึ่งเราเรียนสองวิชาวิชาละสองคาบรวมทั้งหมดสี่คาบถ้าตารางเรียนของห้องเราก็คือครึ่งเช้าเลยถ้าเวลาไทยก็คือเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะช่วงบ่ายก็จะว่างแล้วที่มันดีก็คือเรียนของจีนนะเขาแบบมีพักมีเบรกตลอดเลยก็คือเบรกระหว่างคาบสิบนาทีให้เราแบบไป relax อะไรอย่างงี้ซึ่งเราว่ามันดีมาก
แล้วแบบว่าตอนที่ติดแล้วมีสัมภาษณ์ไหมคะ
อ๋อใช่มีสัมภาษณ์ด้วยค่ะ เขาก็จะส่งอีเมลมา อีเมลมาปุ๊บก็จะมีโค้ดอะค่ะให้เราสแกนเข้ากลุ่ม WeChat พอสแกนกลุ่ม WeChat เขาก็จะคอยลำดับให้เราว่าเราลำดับที่เท่าไหร่จะอยู่ช่วงประมาณเวลาไหนประมาณนั้นค่ะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าให้เราเข้าก่อนเวลาสักประมาณ สิบ นาทีเพื่อ standby
แล้วสัมภาษณ์แบบว่ายากไหมคะ
เราคิดว่าสัมภาษณ์ไม่ยากค่ะ เขาก็ถามคำถามพื้นๆว่าแบบทำไมเราถึงอยากเรียนครู แล้วถ้าเด็กไม่ฟังเราเราจะทำยังไงถามคำถามแบบพื้นๆเกี่ยวกับตัวเรา
สนุกอยากเป็นครูไหมคะก็
ก็
ก็โอเคเดี๋ยวค่อยพูดละกันโอเคแล้วอยากฝากอะไรกับน้องๆที่แบบว่าอยากยื่นทุนขง
เดี๋ยวค่อยคิด ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะสำหรับบางคนมันก็อาจจะยากเนาะแต่ว่าอย่าท้อนะ ก็คือค่ะ
สู้ๆอดทนอดทนคนยื่นทุนจีนก็อดทน
ใช่ be patient นะคะนานนิดนึง
โอเค
มีคำถามอะไรก็
คอมเมนต์ได้
ใช่
ก็จบแล้วนะคะกับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ <laughs> โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับทุนขงหรือว่าทุนอื่นๆนะไปดูคลิปเก่าได้ว่าทุนของเราเอกสารของเราเดี๋ยวเราขึ้นตัว ไอ ไว้ให้ก็ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวจะไปถามว่าแล้วมาตอบให้นะคะวันนี้นะคะลาไปก่อน
บ๊ายบาย 再见。
ใจเจียน
发现我脸红时好像有点可爱，收到你的微信立马变成乖乖。哦，嘴巴缺亲你就一个电话打过来，告诉我你一直都会在，让我撒个娇，You my sunshine。